สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาจัดเอกสารอย่างง่ายนะครับสำหรับคนเริ่มต้นนั่นเองฉบับคนเริ่มต้นเนาะสำหรับคนที่อยากจัดเอกสารรายงานโครงการ แต่ว่าทำไม่ได้สักทีนะครับเกิดปัญหาจัดไม่ได้ฟอนต์อะไรกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูว่ามีวิธีการเบื้องต้นยังไง จะทำให้ลักษณะการจัดเอกสารของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น แล้วก็ดูเอกสารของเราเนี่ยเป็นแบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนเนี่ยมีง่าย ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัว โปรแกรมที่ใช้อยู่แล้วเนาะก็จะเป็น MicrosoftWord นะครับเนี่ย MicrosoftWord นะครับเปิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยก่อนที่เราจะจัดเอกสารเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจำเป็นต้องทราบก็คือเค้าโครงกระดาษนั่นเองนะครับ เค้าโครงกระดาษเนี่ยก็คือขนาดนะครับ แล้วก็เค้าโครงระยะขอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แนวนะครับเนี่ยนะครับแนวนอนแนวตั้งอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่กระดาษเราเป็นแนวตั้งเนาะ มาผมจะขอพูดถึงเรื่องของขอบระยะขอบก่อนละกันนะครับ อันนี้คือเอาเบื้องต้นก่อนเนาะระยะขอบเนี่ยมาถึงเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนของเอกสารรายงานหรือว่าโครงการเนี่ยไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้บอกตรงนี้มานะครับ เราก็ไม่ต้องเข้ามาตั้งก็ได้นะครับ โดยระยะขอบเบื้องต้นเนี่ยปกติเนี่ยก็จะเป็น 2.54 เซนติเมตรนะครับ ทั้งบนล่างซ้ายขวาเลยจะเท่ากันหมดนะครับ แต่ถ้าบาง โครงการนะครับ หรือว่าบางเอกสารเนี่ยจำเป็นต้อง ตั้งค่านะครับ ต้องกำหนดค่าอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะมาระยะขอบที่เป็นแบบกำหนดเองได้ตรงนี้นะครับ พอกดขึ้นมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถกรอก ตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับ กรอกลงไปเลยว่าบนเท่าไหร่ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่นะครับ เราก็กรอกตรงนี้ หลังจากกรอกเสร็จแล้วเราก็กดตกลงไปเลย ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ระยะขอบเป็นแบบปกติก่อนนะครับ ในตัวอย่างเนาะหลังจากระยะขอบแล้วนะครับเค้าโครงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ มาดูที่หน้าแรกครับ นี่กดที่หน้าแรกเลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับตัวที่ 1 ของหน้าแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือฟอนต์นะครับ รูปแบบของฟอนต์เราจะใช้ฟอนต์ลักษณะไหนนะครับ ใช้ฟอนต์ตัวไหนนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยผมจะใช้เป็นไทยสารบรรณ PSK นะครับนี่นะครับตั้งให้เรียบร้อยนะครับ2ก็คือขนาดของฟอนต์นะครับ ปกติเอกสารเนี่ยเราจะใช้ขนาด 16 อยู่แล้วเนาะ โดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนื้อหาเนี่ยจะเป็นขนาด 16 นะครับ ส่วนในส่วนของหัวข้อนะครับ เราจะเป็น 18 หรือว่าเป็นตัวหนาอะไรเงี้ยเราค่อยมาตั้งตามหลังได้นะครับ เราค่อยมาจัดตามหลังได้นะครับ อันนี้ผมเบื้องต้นให้เป็นขนาด 16 ก่อนนะครับ ในส่วนของ ชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะครับ เราก็ชิดซ้ายอยู่แล้วเนาะอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ มีอยู่1นะครับ2แล้วก็3นะครับแค่นี้นะครับเบื้องต้นเนาะก่อนที่จะจัดเอกสารมีแค่นี้นะครับสำหรับในส่วนของหน้าแรกนะครับ ทีนี้หลังจากในส่วนของจัดการต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของหน้ากระดาษก่อนนะครับ หน้ากระดาษสีขาวๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะเอา งานเอาเอกสารมาวางเนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้ตัวเอกสารของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของแท็บนะครับ แท็บก็คือทำยังไงนะครับ ให้เรามาเอาเมาส์มาชี้ตรงไม้บรรทัดนะครับระยะของย่อหน้าที่เราจะใช้นะครับ ปกติแล้ว เราก็จะใช้ ในส่วนของย่อหน้าด้านซ้ายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1.25 หรือ 1.5 ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 1แล้วก็เลยมาอีก 1 ขีดนะครับ หรือว่าเลยมาอีกต้องขีดตรงกลางนะครับ ระหว่าง 1 กับ 2 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ในส่วนของแท็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกดแท็บครั้งเดียวเลยนะครับ หรือว่า ถ้าเราต้องการยกเลิกเราก็แค่ติ๊กออกนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เราก็แค่ติ๊กปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายเป็นแบบตัว L นะครับ เป็นแบบตัว L อยู่นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ สังเกตดู cursor นะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเรากดแท็บในคีย์บอร์ดนะครับ ที่เขียนว่า TAB ที่มีลูกศรชี้สลับกันนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ เรากดครั้งหนึ่งปุ๊บ จะสังเกตว่าตัว cursor ของเมาส์ของเราเนี่ยจะขยับไปอยู่ตรงแท็บตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราจัดเอกสารเนี่ย จะทำให้เรา เอกสารของเราเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ายังไงตรงแล้วก็ไปดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ในส่วนผมเรียกว่าแท็บละกันนะครับ ไม้บรรทัดตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มนะครับ อาจจะมีแท็บที่2แท็บที่3นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยเราก็กดเพิ่มลงไปได้เลยนะครับ เนี่ยกดเพิ่มลงไปได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานตัวแท็บไม้บรรทัดด้านบนนะครับ ก็คือ <coughs> มันจะสะดวกนะครับเรากดแท็บครั้งที่2กดแท็บครั้งที่3เนี่ยไปแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากยกเลิกนะครับ อยากเอาออก เรากดไปแล้วมันไม่ถูกตำแหน่งอะไรเงี้ย หรือว่าเกินนะครับ ถ้าเกินเนี่ยเราก็สามารถคลิกค้างนะครับ ดึงมันออกมาได้นะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เราเอาแท็บตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องจัดในส่วนที่3นะครับ มี 3 อย่างแค่นี้นะครับที่เราจะต้องทำนะครับ1ก็คือในส่วนของเค้าโครงนะครับ ระยะขอบต่างๆ เปิดมาปุ๊บเราก็จัดเค้าโครงก่อนเลย2นะครับ ก็คือในส่วนของหน้าแรกนะครับ เราก็จะ นี่ใส่ตั้งค่าฟอนต์ขนาดฟอนต์ให้เรียบร้อยนะครับ สีของฟอนต์ผมลืมไปสีนะครับ สีของฟอนต์อะไรต่างๆ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ปกติเราก็ใช้สีดำเนาะ ต่อมาในส่วนของหน้ากระดาษในส่วนที่3นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยนะครับแท็บต่างๆนะครับ ที่เราจะกดแท็บเข้าไปนะครับ จะย่อหน้านั่นเอง ในส่วนที่เราจะย่อหน้านั่นเอง เรียกว่าย่อหน้าแล้วกันเนาะ เป็นแท็บนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ 3 อย่างเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีที่บางคนนะครับ หรือ เอกสารบางตัวเนี่ย เขาจะมีย่อหน้าเนี่ย เขาบอกว่าอาจจะเป็น 5 เคาะหรือ 6 เคาะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไงผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ไม่งง สมมติว่า 5 เคาะ 6 เคาะนะครับไอตัวเคาะเนี่ยก็คือตัว space bar ตัวปุ่มยาวๆในคีย์บอร์ดของเราใช่ไหมครับ เวลาเราจะตั้งค่าเนี่ยง่ายๆเลย สมมุติว่าย่อหน้าเขาบอกว่าให้ไป 7 เคาะ 8 เคาะอะไรเงี้ยเราก็แค่กดไปให้จำนวนเคาะเนี่ยเท่ากันนะครับ เท่ากับที่ เอกสารตัวนั้นบอกนะครับ ก็จะอย่างเช่น ผมเคาะไป 1 2 3 4 5 6 อย่างเช่น 6 เคาะนะครับ 6 เคาะแบบนี้ 6 เคาะแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ พอเราได้ 6 เคาะแล้วสังเกตดู cursor กระพริบอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับตำแหน่งตรงไม้บรรทัดตรงนี้เราก็กด เอาเมาส์ไปคลิกตรงไม้บรรทัดปุ๊บนะครับให้มันเป็นรูปตัว L ให้ตรงกับ cursor นะครับที่ cursor กระพริบเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ตั้งแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเคาะแล้วนะครับ พอเรามีจุด mark ตรงนี้ 1 ตัวแล้วเนี่ยเราก็แค่กด Tab 1ครั้งปุ๊บนะครับตัว cursor ก็จะ กระโดดไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเคาะ 1 2 3 4 4 5 6 7 8 แบบนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวแท็บไม้บรรทัดด้านบน หลังจากเราจัดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาข้อมูลมาใส่ในแผนงานของเราหรือว่ามาใส่ใน Word ของเราเนี่ยให้มันได้ตามตรงตามรูปแบบที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปเอาเนื้อหานะครับ ผมก็จะไปเอาเนื้อหาที่มาจากอินเทอร์เน็ตละกันเนาะ ปกติแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย หรือว่าเนื้อหาจากเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของมันเองนะครับ อย่างเช่นฟอนต์นะครับ รูปแบบการจัดย่อหน้าอะไรต่างๆ เขาก็จะมีรูปแบบของเขานะครับ เวลาเราก๊อป ในส่วนของตรงนี้ไปคัดลอกในส่วนตรงนี้ไปเนี่ยแล้วเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบตรงนี้ไปด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล้างรูปแบบนะครับเนี่ยเราไปดูว่ามีวิธีการล้างรูปแบบยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะคัดลอกตรงนี้ไปก่อนครับปึ๊บ การล้างรูปแบบนะครับ วิธีการนะครับก็จะ สามารถวางได้แบบ Ctrl V ก็ได้นะครับ ใช้ปุ่มลัดเนาะ Ctrl V นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการคลิกขวานะครับได้เหมือนกันนะครับ ผมจะใช้คลิกขวาแล้วกันเพื่อให้เห็นภาพเนาะ เนี่ยนะครับ คลิกขวานะครับ มาดูรูปแบบแรกนะครับ นี่อธิบายให้เพื่อนเข้าใจก่อนเนาะรูปแบบแรกก็คือ จะสังเกตว่าฟอนต์นะครับ รูปแบบการจัดนะครับ มันจะมาจากตัว เว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเขาจะก๊อปรูปแบบของเว็บไซต์มา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งค่าไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรเลย เราจะต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากได้รูปแบบจากเว็บไซต์เราก็เนี่ยใช้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเรามาจัดเองเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากให้จัดตามรูปแบบที่มาเป็นเอกสาร Word ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ในส่วนตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบประสานนั่นเอง ก็คือประสานระหว่างตัวที่มาจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ มาจากเว็บไซต์ด้วย แล้วก็ประสานกับตัวรูปแบบที่เราทำไว้ในเครื่องด้วยนะครับ ก็มี ผสมผสานกันทั้ง2อย่างเลยนะครับ ก็จะมีตัวจุดๆอะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวรูปแบบที่มาจากอินเทอร์เน็ตก็จะมาทั้งหมด แล้วก็มาเพิ่มนะครับ ประสานกับตัวรูปแบบที่เราตั้งค่าไว้ พวกฟอนต์พวกขนาดฟอนต์อย่างเงี้ยนะครับ ตัว MicrosoftWord ก็จะจัดรูปแบบให้เราตาม แบบนี้นะครับ ก็คือมีทั้งมาแบบ อินเทอร์เน็ตล้วนๆนะครับ มาแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ มาแบบครึ่งๆกลางๆ แล้วก็มาแบบเฉพาะฟอนต์ก็มีนะครับตอนนี้ก็คือมาเฉพาะข้อความนะครับ อันนี้ก็คือมาเฉพาะข้อความเท่านั้นนะครับ มาเฉพาะข้อความเนี่ยดียังไงก็คือมันจะล้างรูปแบบทั้งหมดที่มาจากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าใจนิดนึงเนาะบางทีมันย่อหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะโดนลบออกหมดเลย เราจะต้องมาอ่านดูรายละเอียด แล้วก็ย่อหน้าใหม่จัดใหม่นะครับ ผมจะเก็บเฉพาะข้อความ ตรงนี้เนี่ยจะเก็บเฉพาะข้อความจริงๆนะครับ รูปภาพจะไม่มาด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะรูปภาพจะไม่มาด้วย เราต้องไปคัดลอกรูปภาพมาต่างหากนะครับ ซึ่งคัดลอกรูปภาพไม่ยากอยู่แล้วเนาะ วิธีการก็คือง่ายนะครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอก image เลยนะครับ ก็คือ copy image นั่นเองนะครับ นี่แล้วก็เอามาวางนะครับ ในกรณีที่เราจัดเสร็จแล้วเนาะ โอเคนะครับทีนี้ รูปภาพไม่ยากเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ตัวเนื้อหาที่เราวางลงไป สังเกตว่าฟอนต์เนี่ยจะเป็นฟอนต์ที่เราตั้งค่าไว้เลยนะครับ ก็คือเป็น PSK ขนาด 16 เท่ากันหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจัดในส่วนของหัวข้อเราก็ค่อยเติมลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นตัวหนา เป็นตัวเอียงอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ค่อยเติมลงไปนะครับ แล้วในส่วนของย่อหน้าล่ะ นี่ตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เราก็กดนี่แท็บได้เลย รูปแบบเนี่ยจะเป๊ะมากๆนะครับ จะเห็นว่า ตามที่เราตั้งค่าไว้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ขยับขึ้นไป นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ในส่วนของ ตัวฟอนต์นะครับ แล้วก็รูปแบบอะไรต่างๆ มันจะโดนล้างออกไป เราจะจัดเอกสารได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะจัดได้ง่ายขึ้นลักษณะนี้นะครับเราก็ดูอ่านดูข้อมูลอย่างอื่น อันไหนจบนี้เดี๋ยวหน้าตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมเอกสารของเราก็จะ ดูดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถจัดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ จะ enter จะเพิ่มอะไรไปเราก็ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราคัดลอกมาแค่ตัวหนังสือมาเป็นรูปแบบของเราทั้งหมดในส่วนของหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ผมใช้บ่อยๆเนาะแต่ว่า ส่วนมากผมก็ใช้เก็บเฉพาะตัวหนังสือนี่แหละนะครับ เพราะเก็บเฉพาะข้อความเพราะว่ามันจัดเอกสารง่ายครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เบื้องต้นในการจัดเอกสารนะครับ หลังจากตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถจัดเอกสารได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเลย ก็ฝากกดไลค์ฝาก กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ